สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยมากๆเลยมาสายมากๆเลยตอนนี้เที่ยงแล้วหลายๆท่านคงจะ ทานเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วเนาะมาฟังดวงกัน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2565 สีมงคลวันนี้จะมีสีดำสีฟ้าและสีขาว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 2 และเลข 1เมื่อจะเป็นชุด 3 ตัวได้ในนี้นะคะ 436 432 431 362 361 621 624 214 213 และ 146 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 43 46 42 41 36 32 31 62 61 และ 21 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุรถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์วันนี้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิสัตว์นะบ้านน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 81639ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทาง แล้วก็วันนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภร่วมทำบุญกับวัดร่วมทำบุญกับผ้าห่อศพทำบุญลงศพนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 71308 ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้นะคะช่วงนี้คนวันอังคารถ้าได้ไปสักการะพระราหูนะคะเลขเซยมซีจากพระราหูหรือที่มีเหรียญพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันอังคารนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภในวันนี้ของคนวันอังคารร่วมทำบุญกับมูลที่เด็กนะคะหรือทำบุญกับคนพิการนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือเสริมโชคของคุณด้วยค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15938ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินลงบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆบุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆที่มีการโอนไปในวันนี้เลขสลิป4ตัวท้ายนะคะและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงทำบุญอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นสำรองท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 95147 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุของพ่ออายุของแม่นะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของท่านถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณของท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 681ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ และนอกจากนี้นะคะเมื่อคืนนี้คนพฤหัสฝันอะไรเลขจากความฝันคนวันพฤหัสจะฝันแม่นนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย นะเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสในวันนี้ทำบุญทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูห้องพระนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะทำความสะอาดนะคะแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าเปลี่ยนดอกไม้ให้ท่านด้วย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส17859ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะถ้าได้มาลองเสี่ยงดูค่ะและนอกจากนี้หากคนวันศุกร์มีตาไข่นะคะมีกุมารเลขธูปตาไข่เลของค์กุมารก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันศุกร์ในวันนี้นะคะร่วมทำบุญกับมูลที่เด็กโรงพยาบาลเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์ เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้คุณด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์02158ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันเสาร์ด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง14207อย่าลืมนะคะเวลาซื้อ 6 ก็ต้องซื้อ9ซื้อ9ก็ต้องซื้อ6พิจารณาเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะพิจารณาร่วมกันนะคะในการเสี่ยงโชคในวันนี้ นะวันนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะช่องแม่มดหนอนทีวีแล้วก็ใน TikTok ด้วยนะคะเอาละวันนี้เฮงปังรวยกันไปทั้งวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ